โอ้ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องพี่ต๊ะหกล้อซิ่งครับ วันนี้จะพามาหาสาวๆครับพี่น้อง ดูซิดูซิเราเจอใคร ดูซิว่าเราเจอใคร เราจอดไว้ตรงนี้ดีกว่า สาวมาจากไกลครับ โอ้เดี๋ยวเก็บของแป๊บนึง ไป
มันจะดาวไปข้าว
เฮ้ย สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เอาเฮ้ยโควิดมาเว้ย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
นั่นนั่นนั่นเอาเอาวัคซีนมาฉีดกัน
สีเจ้าแล้วอยากหายานสีเจ้า
เพิ่นกระยานเฮาเด้
เยอะ
เขาเขตปลอดภัยเด้นี่เขตอันตรายเด้นี่
คนยังคอยปลอดภัยลงทงอย่างเดียว
มันมาแม่นมันเหลืองอะไรเห็นบ่นั่นเห็นบ่นั่นขามันเริ่มแดงแล้วนั่น
เลี้ยงจะเสียเลยล่ะจาน
เอ้ยมันไม่สีเหลืองกับสีแดงอย่าใกล้อย่าใกล้
เจ้าละตัวอันตรายเลยอด
เอ้ยนั่นสีแดงเข้มแล้วนั่น
ตัวอันตรายเลย ต้องกอกยาขายยาจักฝาหนึ่งไอ้เจ้า ป้าดผู้สาวน้องบัวมาหาครับ ครับ
ได้เลยลูกศิษย์ฝากไอ้ชื่อนะ
เจ้าเบิ่งโน่เจ้าทินเจ้าทินกับบ่ทินมาฮอดรุ่นผมแหม
โอ้ยพุ่นอ้อมไปพุ่นอ่ะ
ว่า
เจ้าเบิ่งโน่
คันคัน
ออกบ้านแต่ก่อนเฮาท่านได้แจ้งพุ่นน่ะ
คันมึงถือคันมึงถือคือไอ้อะมึงก็หอดหลังมาคือเก่า
เฮ้ยผมขับรถไปหนองบัวสามชั่วโมงเอา
อืม
เออคันกูหัวอยู่นี่กูมาเซ็น
อันนี้เจ็ดชั่วโมงเนาะ
เจ็ดชั่วโมง
นี่กูไป
ใช่
คันว่าหูอยู่นี่กูมาทางชัยภูมินี่กูวะ
โอ้ตายตายตาย
มา ออดออดผ้าบอกกันไปทางกาฬสินธุ์ไหม
ปะแกกเรื่องตัว
อันนี้มาบอมเบดบ่มี จี พี เอส เลยกราบเช่งอย่างเดียวดิ่งกราบเช่งเดียว
กับเชง
มวยลีเจ้าอ่ะพาเขามามั่วเจ้าอ่ะ เอ้ย เบิ่งสร้างเฮ็ดแนวใดนี่
เสียตาไปดูเร็วสาเหตุหอนเพราะอะไร
มันน่าจะเกิดจากเต่างอย
เอางอยใช่ไหม
ลุงพลไปไหนแล้วขี่เฮลิคอปเตอร์ไปไหนแล้ว
โอ้ ผมรู้สึกว่ามันจะเต่างอยมากๆนะ
ไปไหนพ่อ
เรื่องตีคุกแล้วนี่ อีกอาทิตย์หนึ่งค่อยมาเอา
เสียตาจะเอาไปส่งเหรอ
เออ
สร้างว่าอีกอาทิตย์หนึ่งค่อยมาเอา
ออสไดนาโม ใส่เสื้อออสไดนาโม
อุ้ยโอ้ยลืมเห็น
ออสไดนาโม
เรื่องเขาต้องบอกแล้วว่ามัน
กินกินข้าวยัง ข้าวเที่ยงอ่ะผมยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลยฮะ
ข้าวเที่ยงกินแล้ว
กินอยู่ไหน
กินอยู่กลางทาง อยู่แถวแถว
เบิ่งว่านี่ข้าจะไปหมุนลือรถน้ำเขาเบิ่ง
เออหน้าอนุญาต
งอแมมเบิดเลย
แล้วเราตื่นมาก็ไปซื้อก็มาเลย จะได้เร็วเนาะ
สองโมงครึ่ง
นั่นเห็นบ่ผมวะ
พระงบประมาณหมดสามหมื่นกว่าบาท
สามหมื่นกว่าบาทเอง ถ้าไม่พอก็ขอยืมหน่อยนะคะ
เก้าเก้า
ด่วนเดียวไปแต่
กลับบ้านอยู่บ่นี่
ฮะ
กลับบ้านอยู่เหรอ
ทำไม
อยู่เป็นสาวสุรินทร์นี่แหละ
ก็มาตื่นสองมากเขามาต้อง เออธุรกิจอยู่ที่บ้านแล้ว
โอ้ภาษาธุรกิจมืดนั่นเอาไว้หันละ
ธุรกิจมืด
เออไปนอนบ้านนะออด
อาจารย์น็อตครับแม่งมาจากหนองบัวครับมากับผู้สาว
เจ้าถิ่นครับ
ผู้สาวอยู่นี่ละเนาะอันนึงเนาะ
ที่ที่เจ้า
บ่ต้องเมื่อดอก
เจ้ามันถามหาไป
ไอ้ตาจะเลี้ยงบ่
ไม่ได้เลี้ยงว่าเขาว่า
โอ้คิดยากอยู่ดิ
เมา
คิดยากอยู่กันให้เลี้ยงนี่
ขนาดตัวเองยังไม่รอดเลย
ซื้อมาแล้ว เหมามา
เออ
รถเทรลเลอ
โอ
โอ้ไอ้รถน้ำ
ร์รถ
้ยตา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 ย
มันนั่นนะ อ๋อ
รถรถไอ้สีขาวๆคันหนึ่งรถเทรลเลอร์แล้วก็รถแมคโครอ่ะ
เอาทีมงานเป้าเนี่ยบอก
เออแกเขาเลิกไงแกก็ซื้อใหม่ไปขายไปแล้วหกล้อ
เดี๋ยวมันจะเป็นโยมเพื่อนไอ้ตา
เมามาเท่าไหร่
ฮะ
ไม่รู้หรอกเขาไม่บอกนี่
จริงจริงจริงผู้เจ้าล่ะ
เป็นชั่วโมงเนาะ จับเบิ้งยีเวนไอ้วะ
โทรหาโอ้ยกูถึกตัวว่ะพุ่นน่ะ <laughs> พุ่นน่ะผมอ้อมไปพุ่นน่ะ
เอาเขาไปกาบเชิงอย่างเดียวทางนี้เขามามันไม่ได้เลี้ยวไปใส่มันตรงไปหากาบเชิงเลย
เมื่อเขาจอยเขาจอยกินข้าวเพิ่นพูดไปไปหมดแล้วมันไปแล้ว
เพื่อนจะว่ากูแซงมึงกูแซงมึงประมาณนี้บ่
เออ ก็ มามาจากไอ้นั่นใช่ไหมมาจากสารคามผมถึงชุมไอ้ชุมพล
ธนาคาร ทุกคน
ชุมพลมันก็ดิ่งมาหาท่าตูมเลย
ผมว่าถ้าตูมาตรงนี้เลย
เออท่าตูมท่าตูมเสร็จรัตนะ รัตนะสีขอ
เอ้า ผมไปแล้วนะอีก
เออ
ไปทางนู้น มันก็อ้อมแล้วน่ะ
มันก็ไม่อ้อมเท่าทางนี้หรอกมันใกล้กว่าอยู่มาแป๊บเดียว
ดันไปอีกดันไปอีก
มันอ้อม
ดันไปอีก
ผมวิ่งประจำเลยผมไปไอ้ร้อยเอ็ดไปบ่อยอยู่
มึนอีก เขาว่าไก่ยังว่าไก่อยู่
ไป
โอ้
ไปรัตนะออกไปไหนเนี่ยออกไหนกันรัตนะ
รัตนะผมก็ดิ่งมาหาสีขอไง
มาชิโกออกดิ
มันเข้ารัตนพัฒน์ไง
โอ้แล้วก็ออกมานี่นี่ทางลัด
ขับลำดวนไง
โอ้ออกมาลำดวนอีกโอ้ไปใหญ่เลย
เออ
โอ้ไปใหญ่เลย
กาบเชิงไงมันมันไม่ได้มานี่ก็ไปกาบเชิงก็ไปนู่นแล้วเนาะ
เถียงช้างอีก ผมอยู่กับคนชายมุนทาวายอดอยู่ใส่มึงมาเลยแยกประสาทผมก็พลุดไปนู่นแล้วแยกประสาทก็ย้อนมานี่ที่จริงถ้าผมมาทางนี้มันใกล้อยู่เด้
เนี่ย เนาะอี
เออ
โอ้ยถ้ากูรู้กูไม่ไม่มาช้าขนาดนี้หรอกกูกูไม่มาไม่มีพื้นที่ไม่มีแผนที่หาอะไรเลย
แล้วผิดตามมาไปอยู่
เว้าน้ำเจ้าน่ะหูเหมือนทางอ่ะ
เออ เพื่อนบอกว่ากาบเชิงกูก็ไปกาบเชิงมึงฟังจากปากกูในบักฮา
ขับจากหนองบัวมาฮอดพี่เจ็ดชั่วโมง
เอาเบิ่งเบิ่งเล่าสนะเล่าสนะ
กูหาแต่เฮือนอีมุกบ่เห็นนี่
เล่าสนะ
แล้วถ้าข่อยขี่มาข่อยขี่ไปสามสี่ชั่วโมงก็ฮอดไหม
ใช้บ้านซ้ำมุกน้ำสิงใช่
โอ้
อยู่หันด้วยว่าสิสามกิโลสิหอดกาบเชิงกัน
สามกิโลแล้ว ค่านำไป
โอ้ยกูไปหอดปั๊มมันบอกไอ้เดี๋ยวไส้ไส้เป็นอยู่ไหนวะไปหอดปั๊มกลับรถมันมาแม่มึงเอ้ย
โอ้ยตัวข่อยคักเด้ออด
ศูนย์ดีกับสิลี
แต่ถ้าก่อนมาถ้าขอนแก่นลงมาสารคามลงมานี่
ขนาดเขาเขาบ่เคยมาเขามาถือเขามาหอดก่อนเนาะ
อันนี้ไปเขา
ได้แล้วอันนี้ช่าง
โอ้เขาปักหมุดให้เนาะ
ช่างปักหมุดให้เนาะอันนี้
ปากให้
ไป
ไม่ได้ปักเนาะ
แล้วเอ้ย
เออ
เอ้ยจ้ะ
ที่แรกบ่ได้เบิ่งปังหมุดเด้มาเลย
ไอ้จ้ะ
เนี่ย
เสร็จแล้วเหรอคะ
ไอ้จ้ะ
แล้ว
ไอ้จ้ะมันขายแบบพันเจ็ดบ่
ถึงไม่ได้อะไรก็ให้คุยกับผมก็ได้
ครับ
นี่เป็น
ทั้งหน้าทั้งหลังน่ะ
แม่น
มันแรงมันแรงส่วนเสียบทไปนอนวัดวะ
ไม่
ก็ลงเลย
ไอ้ออด
วัดอะไรวัดเขาแหลมน่ะ
ว้าวัดมันวัด
เฮ้ย
อุโลกนี่แหละ
วัดอุโลกนู่นน่ะ
เดี๋ยว ออดมาแรงส่วนเสี่ยโบ๊ทกับเจแฟงไป
ทางไปลำดวนนะวัด
นอนวัด
เลยเลยเลยหลวงพ่อเจียไปอีกอ่ะ
เออ
อยู่ไม่แน่ว่าเด็กค้ามาเนาะ
อะไรลำดวนนู่นน่ะ ไม่ค่อยได้ไปไปดอกของมัน
เดือนหน้าก็ได้มา
เอาก็เป็นที่ไปที่คอน
มาทำอะไร
พาหลวงพ่อไปหาหมอดิหมอนัด
ดี
ไม่ค่อยมีค่า
กลางเดือน
ไปหากินข้าวป้าปะ
ค่าสีขอมีอยู่
มันกินข้าวเที่ยงอยู่ได้นี่
เอากินแล้วอันนั้นเพิ่งกินมาเนาะ เพิ่งกิน
โอ้ยผู้เดียวเลยนี่
หายังมาแรง
กูขี่รถออกมาจาก
หา
เออมาแรง
นั้นเอ้า
ยังมาแรง
มาแรงมาแรง
บักโบดมันมาจากทาง
เจียว
เดี๋ยว
ไหนมัน
ห่อน
ตอนแรงเดี๋ยวตอนแรง
ขับรถมาทางนี้วะ
ร้านเจียวห่อนแหม
โอ้ยวะ
อยู่ปราสาทมีบ่วะ ร้านเจ้าฮ้อน
อะไรนะมันชื่อใช่ไหมยวน
ร้านอะไรเจียวฮ้อน
อืม
พูดจักเลยเลยผม
ฮะ
นี่
อะไรอะไรอยู่เนี่ยอยู่ไหนนะอยู่
ไปเล่นเมือง
แยกกันขี่เห็นขี่ไก่มาอยู่
เอราวัณ
ร้านอะไรอ่ะ
เอราวัณ
เอาไปเอาอะไรอีกวัน
เอาอริยะ
เอราวัณนี่คือหรอกไม่มีอะไร สั่ง อริยะมีหมดเลย
อะไรอะไรอริยะอยู่แยกอะไรแยก
เลี่ยงเมือง
เรื่องเมือง
อุ้ย
น้องเต่า
สองเต่าก็เลี้ยวขวาไปนิดเดียวครับ ประมาณสักสองสองโลก็อยู่ซ้ายมือ
ก็
ให้มึงเขาเจ้าปลูกอันนี้
ขับมาไปจากอำเภอปราสาทว่าล่ะ
ไอเห็นไปว่าหาคา
ไปจากอำเภอปราสาทก็สี่แยกเลี้ยวขวาไปก็เห็น
มีอหย่างว่าหาขา
อริยะอยู่ซ้ายมือ
นั่น เมื่อกี้เนี่ย
สามสิบกว่าโลหมดแล้วเนาะ
วัวเมื่อกี้แหมไม่เห็นบอก
สี่สิบหมดแล้ว
โอ้ยงัวอยู่เมื่อกี้บ่ฮู้แล้วบ่ได้สังเกต
จากอำเภอปราสาทสามสิบสองโลแล้ว
ห้าขา
เว้ยอย่าว่าเถอะเว้ย
มาดู
โรงแรม
มาเบิ่งดิ
หน้าอริยะมี
โอ้ย
ได้ไปแล้วอยู่บอกไอ้
มาไก่ยังสิมาตัวกันอีกอยู่ไหม
นี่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 
ผู้ไทยรูปไปอยู่เลย
นี่ก็มาดูนี่ เมื่อกี้มันกินหญ้าอยู่ตรงเนี้ย เนี่ยถ่ายเมื่อกี้เอ
เอาอีหลีน่ะ
เออก็เดินตามเดินออกไปเนี่ยมันอยู่
อ เดินออกไปเนี่ยมันอยู่ หน้าซอยเนี่ย เราดูในคลิปเลย
หืม
ถ่ายไว้อยู่
เห็นอยู่เมื่อกี้ผมบ่ได้สังเกตมันเบิ่งว่ามันมีหาขา
ที่ไหนมันเป็นจริงหรืออีหยังเอ้ามันก็เป็นขา
โอ้ย
บอกว่าอยู่กับพ่อลงไปดูขาวัวมีหกมีห้าขา
เพราะว่า พวกป่าดงป่าอย่างนะ
โอ้เจ้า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 
ขามันโผล่มาที่หลัง
ไอ้งัวลงหาเต่าตีนหาอะไรอันตรายของป่ามันเป็นยังไง
อะไร ตะไอ้ตะถามเมียเนี่ยเป็นยังไง
เสาของ
ตาว่าอย่างนี้แหละว่าทำไมไม่เอาสาวๆแถวหนองบัวมาหน่อยวะ
คือบ่
มึงอย่ามาไกลกูเห็นญาติปอบ
เจ้าตัวอันตรายมาเลยว่า
อย่าละ
เป็นระยะห่างเป็นระยะห่าง
กูมาได้แวะปั๊มเลยกูมาได้แวะปั๊มมึงไหน
ใส่แมสล้างมือ
อันนี้ของตาแป๊บ อันนี้ของ
บรรยากาศครับ
การขับรถช้ามัน
เสี่ยโบ๊ทเอาปั๊มมาให้ช่างวินทำให้ครับ
กินเบียร์คนละขวดอยู่นั่นแหละ
ก็จะมีแม่แตงครับเจ๊แฟง
ป่ามันหาม
จานน็อตกับ น้องน้ำหนึ่งครับมาด้วย
แล้ว
บัญชีกรุงเทพจำได้อยู่แต่ว่าหก อะไรหกสี่ศูนย์อะไรเนี่ย
อันตรายเนาะอยู่ใกล้น้อง
แม่แม่
ไม่ได้
แม่ถ่ายให้ป๊าป๊าดูดิมันต้นอะไรแบบนี้นี่
ต้นทุเรียน
ไม่ใช่
ต้นต้นเตาง่อย
ต้นสอง มั่วแล้วมั่วแล้ว
ต้นเตาง่อยออด ต้นเตาง่อย
มันคือคนละสีกันข้างล่างวะ
อันนี้มันสิออกหน่วยเป็นม่วงแน่เทิงอ่ะทั้งนี้ออกหน่วยเป็นทุเรียน
บ่แม่นนะ
มันละมุดต้นเลยว่ะ
ละมุดยังมาใบซ้ำนี่ละมุดใบยังก็นี่
ต้น ต้นเตาง้อย กำลังดังเขาก็ต้องกอกระแสเขาอีกหน่อย
ตอนนั้นก็สิเข้าหอดสองคนเอง
ไหนมีไม่หัดพอไหม ปากกาบอกว่าตอนเย็นเต็มเขียนเลยดิ
โอ้ย
ล้างท่อ
เงินเขาเครื่องประเทศไหนมีอยู่
เดี๋ยว
ตัวหมดแล้วเราตำรวจเล่น
มันคือบอกพาบอกนั่นมานำแน่
บักตาลบ่ บักตาลบ่
อาหารสูงวะ
ข้าวยัง
อาหารชั้นสูงวะ
หน้าเผาเนี่ย
บอแม่
มาว่า
บอมา ฝ่ายมา
คือว่าภาพปล่อยไฟมันนำมา
เออ
โอ้ยมามาสนยัน
โอ้
ตอนนี้ยังไปข้างล่างหน่อยตั้งเพิ่งไงอ่ะ
อะไรทั้งล่างน้อยทั้งเทิงใหญ่
ตอนนี้
<laughs>
ละมุด
เป็นยังไงเนี่ยร้อยสามสิบสองศูนย์
ฮะ โอ้ย
จวดปะ
จวด
กูเห็นแต่ยังอย่าดราม่ากันนะยัง
ผู้ใด
รถก็รถมันแรงอะครับอะไรยัง
ผู้ใด
บ่มีผีไผ่มีแต่คลิปมึงกันละ
ผู้คุณรอเนาะ ได้ของฝาก
ของฝากเนี่ย
โอ้ มีของฝากเลย
ข้าวขมาด้านคุณจะหาร้อยคน
เออกูเอามากูเอามาให้แล้วไปหอดบ้านสิบสี่มื้อให้หูเรื่อง
ด้านเจ้า ด้านเจ้า
<laughs> ว่านั้นบ่เอาบ่เอา
มีของฝาก
มีอยู่ วันไปหอดบ้านนับอีกสิบสี่มื้อหูเรื่องเลย
โดนปรับอีกห้าร้อยเนาะ
ยัง
ไปน้ำไปน้ำกวนเจ้าเหรอเจ้าระวังเปอร์เซ็นต์นั่น
เขาปรับ ปรับอันนั้นแล้ว
ก็สีขาด
บ่ได้ต่อภาษีเนาะ
เอ้า
อ่ะใบขับขี่ก็สิ้นแหม่
ตาย
ไว้ขี้วากาซินได้เดี๋ยวนี้
ได้ให้รถขับให้
เจ้ารู้ไหมครับขอด้านไฟพี่ไปครับขอด้าน
เอาเอา เอาเด็กเหมือนพี่ไหม
หือ
เอาเด็กเส้นเหมือนพี่ไหมใบขับขี่พี่เกือบสิบปีเลย
ไม่เอา บัว
อันนี้ใบขี้ขาดบอก
ถ้าให้เจแฟงขับมันบ่กล้าจับหรอก
ไปเถอะเลยปะ
อืม
นี่ดูใบขับขี่พี่นี่
เออบอกเปิดกระจกไปปุ๊บโอ้พี่หนูมีตังค์กินข้าวเลย
สิบเอ็ดปีคุณละ
ตลอดชีพ
บอก
เออสิบเอ็ดปีแหม
รถกระบะคนอื่นเขาต่อได้ห้าปีใช่ไหม
แค่ยังงงอยู่
ใบขับขี่ยังสิบเอ็ดปี
อันนี้ต่อสิบเอ็ดปีอ่ะ
สิบเอ็ดปี
ป้าเถาพอดี
นี่ดู
เอาดูอ่ะ
ต่อตั้งแต่ปีห้าห้าให้ต่ออีกทีปีหกหก
ไม่เชื่อ
บอก
รถกระบะเอาไม่แต่ห้าปีเอา
สิบปี
ผู้ได้เฮ็ดให้
สิบเอ็ดปี
เออตัวผักหวานปะ
บัตรประชาชนเหมือนกันบัตรประชาชนอ่ะ
อยู่หนองบัวทำ เจ็ดปีแปดปี
บัตรประชาชนเนี่ยมันกี่ปีวะ
เราเป็นคนบอกเองเหรอหรือไง
เขาทำให้เอง
บัตรประชาชนหกปีบอก
น่าเกี่ยวข้าวไปด้วยเสียเด้อ
ไม่รู้เนี่ย
โอ้ยสิไป
บัตรประชาชนก็ได้หลายอยู่
ไปหาสาวสี
แปดปี
อันอันเว้าไป
บุญเรืองตัว
อันว่าเรื่องพื้นไปนี่ไปย่ำไหนก็ได้เด้ผม
เอาโบสบัตรประชาชนแปดปี
ยื่นขึ้นไปเลยก็ได้เด้
ไปหาสาวตัว
ผู้อื่นเขาไม่แต่หกปีเด้
บ่เอิ้นบ่เอาเอิ้นผู้สาวทั้งสีบุญเรื่องมานำแหน่
เออ
โอ้ย
คักเนาะ
บ่แม่นไอ้ออดเด้
พรุ่งนี้ไปไหนอีกไหมเนี่ย
บ่เห็นผู้บ่าวหรอบ่
ระดับผมแล้วบ่เคยออดเด้
มาพี่แล้วลูกค้าไม่ถึงข้าว
เร่งเร่งเร่ง
ก็ไอ้โบสมันจะไปนอนแถวๆอ่ะ
โอเคครับก็เดี๋ยวรอติดตามกันคลิปหน้าครับ
อาริยะ
คลิปนี้สวัสดีครับ
ซื้อ